สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี เกี่ยวกับการไล่แก๊ส เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมการไล่แก๊สจึงหย่อนไม้ฟืนลงในท่อแกนกลาง แล้วแตกต่างกันกับการนำไม้ฟืนใส่ใต้ก้นเตาครับ สาเหตุที่ต้องนำไม้ฟืนหย่อนลงในท่อแกนกลางก็เพราะว่าเห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าแก๊สของเราอ่อนตัวลงแล้วใช่ไหม ถ้าเราไม่หย่อนไม้ฟืนลงในท่อแกนกลางตอนนี้ แก๊สอาจจะดับวูบไปเลยครับ แล้วไม้ที่เหลือก็จะเหลือชนิดที่แบบว่าไม่เป็นถ่าน ไม่ไม่ไม่สุกนะครับ เหลือก็เหลือไม่มากครับบางครั้งนะ ส่วนมากถ้าเราไม่ไล่ บางคนก็เหลือเยอะ บางคนก็เหลือน้อย แต่บางคนก็ไม่เหลือเลยก็มี แต่ที่ชัวร์ๆก็คือเราไล่ดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์ สาเหตุที่เราต้องไล่แก๊สก็เพราะว่าในเมื่อแก๊สเราอ่อนตัวลงใช่ไหม เราต้องนำไม้ฟืนแบบนี้ครับ ใส่ลงไปในท่อแกนกลางครับเห็นไหมครับ เมื่อเรานำไม้ฟืนใส่ลงไปในท่อแกนกลาง แก๊สที่พุ่งออกมาเพียงนิดหน่อย ก็จะกระตุ้นพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง แล้วก็ไหม้ไม้ฟืนที่เราหย่อนลงไปเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นแก๊สหรือว่าไล่แก๊สให้หมดครับ ลักษณะการทำแบบนี้เราจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเมื่อเวลาเราหย่อนไม้ฟืนลงไปแล้ว เตาของเราจะไหม้ไม้ปกติก็คือการไหม้ไม้ฟืนธรรมดา การไหม้ไม้ฟืนธรรมดาก็จะอ่อนตัวอ่อนตัวมากกว่านี้ แล้วก็จะมีควันผสมเข้ามา เพราะว่าถ้าไม่มีแก๊สการเผาไหม้จะไม่สมบูรณ์เลย อันนี้จะสังเกตได้ว่าการเผาไหม้จะสมบูรณ์ เห็นไหมไม่มีควันครับแบบนี้ ไม่มีควันเลยครับ ผิดจากที่ว่าเรานำไม้ฟืนหย่อนลงไปแล้วไม่มีแก๊สออกมาช่วยเผา ควันก็จะมีครับ เราจะสังเกตได้ตัวนี้ แล้ว เราทำแบบนี้นานไหม ก็นานพอสมควรครับบางครั้งก็เป็นชั่วโมงเลยก็มีครับหรือว่า ชั่วโมงครึ่งก็มีครับ แต่ผมก็ขอแนะนำถ้าเกิด เราไล่ไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ครับเหลือเพียงแก๊สพุ่งออกมานิดหน่อยนะครับมีเสียงแผ่วๆเบาๆ เราก็หยุดก็ได้บางครั้งครับ สาเหตุที่ผมบอกให้หยุดแบบนี้ก็คือ เผื่อ ไม้ของเราเหลือนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วเขาก็จะดับไปเองหรือว่าไหม้ต่อไปเองแบบนี้ แต่ถ้าที่สำคัญเพื่อความชัวร์ครับบางครั้ง มันก็ผิดพลาดถ้าเราเหลือไว้แบบนี้บางครั้งไม้ก็ไม่ ไหม้ต่อแบบนี้ครับแก๊สก็ไม่คายต่อแบบนี้ ก็จะเกิดปัญหาอีกว่าไม้เหลือก้นเตา แต่ส่วนมากผมจะเหลือไว้นิดหน่อย ไม้ก็ไหม้หมดเลยครับ ถ้าเหลือบางครั้ง เปิดมาชมถ่านตอนเช้าบางทีก็เหลือ หนึ่งอันบ้างสองอันบ้างแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราไล่จนหมดนะครับ ไล่หมดเกลี้ยงเลย ก็จะทำให้ถ่านที่สุกก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะเบาครับเพราะว่าเกิดความร้อน คูณเข้าไปอีกสองเท่าครับคือช่วงที่เราไล่แก๊สหลังจากที่เขาคายแก๊สออกมาแล้ว หมดแล้วถ่านตัวนั้นก็จะเป็นถ่านสีแดงแต่ในเมื่อเราไล่อีก ไล่ซ้ำสองไล่ซ้ำสามไปแบบนี้ ถ่านของเราก็จะมีรูพุนมากขึ้น น้ำหนักถ่านของเราก็จะเบาครับแบบนี้ นี่แหละผมถึง บอกว่าเวลาเราไล่เราไม่ต้องไล่ให้สุดมากมายก็ได้ เราเหลือเพียงนิดหน่อยครับเนี่ย อันนี้ก็คือช่วงที่ว่า ไม้ยังคายแก๊สแรงๆอยู่ครับ ครับ แล้วช่วงต่อไป ที่มีคำถามบอกว่าแล้วแตกต่างจากการนำไม้ฟืนใส่ใต้ก้นเตาอย่างไรเกี่ยวกับการไล่แก๊ส ก็แตกต่างกันครับถ้าเรานำไม้ฟืนใส่ก้นเตาก็เป็นการไล่แก๊สได้เช่นกัน แต่การไหม้ของไม้ฟืนที่ใต้ก้นเตานั้นจะสม่ำเสมอ จะไม่พุ่งรุนแรงเหมือน เหมือนที่ผมได้นำไม้ใส่เข้าไปก่อนหน้านี้ ในช่วงแรกๆต้นของต้นคลิป ครับ อันนี้คือการไล่แก๊สของใต้ก้นเตา ก็จะอ่อน ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างเกี่ยวกับ การไล่แก๊สในท่อแกนกลางหรือว่าการหย่อนไม้ฟืน ในท่อแกนกลางเสียก่อน เพื่อจะได้ชมสักสักสองสามรอบ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นครับ ต่อไปผมจะไล่แก๊สช่วงที่สองครับหรือว่าครั้งที่สองให้ชมครับ หลังจากที่ผมเคยได้พูดไปว่าการหย่อนไม้ฟืนลงหรือว่าการไล่แก๊สลงในท่อแกนกลางนำไม้ฟืนหย่อนลงไปแบบนี้จะรุนแรงเดี๋ยวผมจะทำ รอบที่สองให้ชมอีกครับ หลังจากเราเห็นว่าเนี่ย แก๊สของเราใช่ไหม อ่อนตัวลงแบบนี้ เราก็ ยังไม่หย่อนก็ได้ครับให้อ่อนตัวลงมากกว่านี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าเราหย่อนไปไปตรงนี้ ไม้ที่เราหย่อนไปก่อนหน้านี้ยังไหม้ไม่หมด ก็จะทำให้ท่อแก๊สเราอุดตันได้ครับเราจึงรอให้ ไม้ของเราที่หย่อนลงไปไหม้ให้หมดเป็นฐานให้หมดหรือว่าเป็นเถ้าให้หมด เราสังเกตได้จาก แก๊สตัวนี้อ่อนตัวลงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ย อ่อนตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ค่อยหย่อนไม้ฟืนลงไปอีกรอบครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมหย่อนลงไปอีกรอบนึง ปึ๊บไปเห็นไหม อันนี้ไม้ฟืนรอบที่สองที่เราหย่อนไปแล้ว แก๊สก็ยังช่วยการเผาไหม้ของไม้ฟืนดีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราจะต้องหย่อนไปเรื่อยๆครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผมจะมาพูดอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการนำไม้ฟืน เกี่ยวกับใส่ในใต้ก้นเตาของเรานี้ ก็คือการไล่แก๊สเหมือนกัน ถ้าเราทำการไล่แก๊สโดยการนำไม้ฟืนใส่ก้นเตานั้น จะมีข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเราไม่เหนื่อย เราไม่ต้องไล่แก๊สหลายรอบ เราใส่ไม้ฟืน ด้นใหญ่ๆเลยครับเอาขนาดนี้ก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยขนาดนี้ก็ได้ครับ ใส่ไปครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นการลุกติดก็ จะลุกติดแบบนี้แต่ว่าจะไม่รุนแรงมาก เปลวแก๊สก็จะอ่อน ครับ แต่ที่ดีกว่านี้ก็คือเราไม่ต้องใส่หลายรอบเราใส่รอบเดียวแล้วก็ให้เขา ไหม้ต่อไปเรื่อยๆ แต่มาระยะหลังนั้น ส่วนมากผมจะไม่ไม่ใช้วิธีการนำไม้ฟืนใส่ก้นเตาเลย เพราะว่าผมจะถนอมก้นเตาของผมไม่ให้ โดนความร้อนมาก เมื่อก่อนนั้นผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยครับ พอถึงเวลานี้ผมจะทำสองอย่างเลยก็คือ การไล่แก๊สข้างบนแล้วก็นำไม้ฟืนใส่ไปพร้อมกัน ครับ แต่มาปัจจุบันนี้ผมเปลี่ยนวิธีความคิดใหม่เพราะว่า มาสังเกตดูแล้วว่า ก้นเตาของผม เสียหายเร็วมากเลยก็เพราะว่าความร้อนนี่เอง ผมจึงเน้นแต่ การนำไม้หย่อนลงไปในท่อแกนกลางดีกว่าครับ อันนี้ ผมก็ขอแนะนำ ครับถ้าใครมาชมคลิปนี้ก็จะ ดูว่า เวลา เราทำสองอย่างนี้จะแตกต่างกันไหม ถ้าเรานำไม้ฟืนใส่ลงไปนี่ก้นเตาของเราก็จะชำรุดเร็วแต่ถ้าเรานำไม้ฟืนใส่เข้าไปในท่อแกนกลางนี้ก็จะ เป็นการไล่แก๊สปกติท่อแกนกลางของเราชำรุดอย่างเดียวไม่เป็นปัญหาเพราะว่าการแก้ไขหรือว่าอะไรท่อแกนกลางของเรานั้นเปลี่ยนง่ายครับ ง่ายกว่าก้นเตาถ้าก้นเตาของเราชำรุดนี่ เปลี่ยนยากมากครับต้องตัด แก้ไขปะแบบนี้ครับ แต่นี่ผมมาคิดค้นวิธีใหม่แล้วก็คือ ไม่นำแก๊สลงก้นเตาเวลาการไล่แก๊สก็ไม่นำฟืนใส่ก้นเตา ใส่ฟืนเฉพาะ ท่อแกนกลางแบบนี้เห็นไหม อันนี้ผมคุยหลายนาทีแล้ว การไหม้ของไม้ฟืนก็ยัง รุนแรงอยู่ครับแบบนี้ ต่อไป ผมจะทำให้อีกรอบหนึ่งครับ เป็นรอบที่สาม ตอนนี้เราก็ชม การคายแก๊สของไม้ไปเรื่อยๆเนี่ยลักษณะการคายแก๊สของไม้ ก็เป็นแบบนี้ครับจะบริสุทธิ์ เห็นไหมไม่มีควันเลยครับ ไม่มีเลย การไหม้ก็จะไหม้ไปเรื่อยๆ วันนี้การคายแก๊สของไม้ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ปกติแล้วจะมีเสียงด้วยครับ แต่วันนี้ เป็นเสียงเงียบเลย แสดงว่าไม้ฟืนของผมนั้น แห้งสนิท เวลาผมนำมาใส่เตาครับ ไม้ฟืนของเรานั้นแห้งสนิทแต่ถ้าเป็นไม้พวก ไม้สดอะไรนี้จะมีเสียงดังมากตอนคายแก๊สนะครับ เดี๋ยวรอบที่สามเดี๋ยวค่อยมาชมอีกรอบครับอ้าวเห็นไหมครับอันนี้รอบที่สามผมปล่อยให้แก๊สไม่เห็นเลยครับเนี่ย ผมจะให้เห็นดูนะครับแบบนี้ เนี่ยเราไล่อีกครั้งครับ ใส่เข้าไป เห็นไหม อันนี้คือจะสังเกตเห็นว่าการไล่ครั้งที่หนึ่งที่สองนั้นจะเร็วกว่านี้ แต่ครั้งที่สามนี้เริ่มอ่อนตัวลงแล้วแก๊ส ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เห็นเลย เห็นไหมที่ผมบอกว่า จะมีควันผสมมาด้วยก็คือเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นควันไหม เห็นไหมเริ่มแล้วเห็นไหมนี่แหละ นี่ นี่เลยครับควัน อันนี้ให้เรา พึงระลึกเสมอว่า ไม้ของเราเหลือน้อยเต็มทนแล้วครับเนี่ย แต่ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะหยุดเราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆ เนี่ยสังเกตได้เลยครับนี่เห็นไหมแตกต่างกันกับ ครั้งแรก ครั้งที่สอง แต่ครั้งที่สามนี้เริ่มมีควันแล้ว แสดงว่า ไม้ของเรา ใกล้จะหมดแล้วครับเนี่ย เห็นไหมไม่รุนแรงเลยการหย่อนไม้ฟืนลงไปก็แสดงว่าเป็นการเผาไหม้ของไม้ ส่วนหนึ่งแล้วก็แก๊สเพียงนิดหน่อยครับ ต่อมา ผมจะทำการไล่แก๊สโดยการใช้ไม้ฟืนใส่ในใต้ก้นเตาครับ วิธีการง่ายๆก็คือเราก็ทำเหมือนปกติ ครับ เรานำไม้ฟืนใส่เข้าไปเลยแบบนี้ครับ ใส่เข้าไป เห็นไหม ไม้ฟืนตัวนี้ก็จะไหม้นะครับ แล้วก็ จะทำให้เปลวแก๊ส กระตุ้นพุ่งขึ้นอีกเพียงนิดหน่อยแต่ไม่รุนแรง จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไม้ฟืนเข้าไปอีกครับ ใส่เข้าไป เห็นไหม ไม่รุนแรงและไม่รวดเร็วเลยครับเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่า เป็นระยะใกล้จะหมดแล้วไม้ของเราครับ เห็นไหม สังเกตได้เลยว่าการเผาไหม้ของไม้ฟืนที่เราหย่อนลงไป จะช้ามากแล้วก็จะไม่พุ่งแรงเหมือนช่วงแรกๆครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง อันนี้เป็นครั้งที่สี่ก็จะสังเกตได้เลยว่า จะอ่อนตัวมาก อ่อนตัวที่สุดก็คือ เปลวแก๊สหรือว่าเปลวไม้ฟืนที่ผสมกับแก๊สนั้นก็จะสะบัดออกซ้ายขวาครับ ไม่มีแรง ดันขึ้นตรงๆ อันนั้นคือไม้ คายแก๊สอ่อนตัวลงมากแล้ว ที่ไหม้ฟืนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม้ฟืนที่ เราใส่เข้าไป เริ่มไหม้แล้วครับ เนี่ย เราก็ใส่ไปแบบนี้ครับไฟก็จะไหม้ไปเรื่อยๆถ้าเราใส่ไม้ฟืนด้านล่างเราก็ไม่ต้องใส่ข้างบน หรือว่าจะทำสองอย่างไปเลยก็ได้แล้วแต่ ชอบ แต่ส่วนมากแล้วผมไม่ไม่ใช้วิธีการนำไม้ฟืนใส่ก้นเตาแล้วเดี๋ยวนี้ ผมจะใส่ที่ท่อแกนกลางอย่างเดียว ไม้ฟืนที่ก้นเตาผมจะไม่เน้นแล้วนะครับไหม้แล้วเห็นไหม เดี๋ยวผมจะนำไม้ฟืนออกให้ชม เนี่ยเห็นไหม ไม้ฟืนติดไฟแล้วครับนี่ เห็นไหม เอาใส่เข้าไป เห็นไหมแล้วก็จะเพิ่มขึ้น เนี่ย ลุก แล้วก็จะมีควันแล้วเลยเห็นไหมควันแผ่ออกมา ครับ เห็นไหม ถ้าเอาออกครับ แก๊สก็จะอ่อนตัวลง เห็นไหม ถ้าเอาใส่ เห็นไหม ก็จะพุ่งขึ้นแล้ว ครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะสรุปอีกรอบครับ การนำไม้ฟืนใส่ก้นเตา ก็คือการไล่แก๊สอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าเราจะสบายก็คือเราไม่ต้องใส่บ่อยๆเหมือนกับ การนำไม้ฟืนใส่ในท่อแกนกลางหรือว่าการไล่แก๊สในท่อแกนกลางอันนี้คือสองอย่างข้อดีและข้อเสีย ครับ ถ้าใส่ข้างบนก็ใส่บ่อยแต่ข้างล่าง ก็ใส่ครั้งเดียวเลย แล้วก็ดูว่าไม้ฟืนของเรา จะไหม้ออกมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ เนี่ย อันนี้คือ ไม้คายแก๊ส ไหม้หมดแล้วครับเป็นถ่านดีแล้วครับนะ เดี๋ยวผมจะ นำไม้ฟืนใส่เข้าไปในท่อแกนกลางเลย ครับ จะให้ชมอีกรอบ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือการไหม้ของแก๊สระยะสุดท้ายแล้วจะมีควันออกมาแบบนี้สังเกตได้เลยเห็นไหม ควันมือหือมาเกิดขึ้นเลยครับนี่เห็นไหม อันนี้แหละครับก็คือ การไล่แก๊ส ระยะสุดท้ายแล้วเราสมควรที่จะพอแล้วครับ นะอันนี้คือสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็จะปล่อยแล้ว ถ้าไม้ฟืนชุดนี้ไหม้หมดผมก็จะพอแล้วครับเพราะว่า แก๊สของเราก็คงหมดแล้วไม่ออกมาอีกแล้วครับ อันนี้ก็เป็นการไหม้ไม้ไม้เฉยๆนะครับเนี่ย ครับ คลิปนี้ก็ได้มาตอบคำถาม เอฟ ซี เกี่ยวกับการ ไล่แก๊สว่าการนำไม้ฟืนใส่ในท่อแกนกลางแตกต่างกันกับ การนำไม้ฟืนใส่ก้นเตาอย่างไรครับ ครับท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าจะ ชี้แนะเนื้อหาเพิ่มเติมเข้ามาก็พูดคุยกันได้ครับเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อจะได้เป็นประโยชน์รับรู้สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมหรือว่ารับอ่านครับ คลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ